สวัสดีครับ พบกับการเดินทางครั้งใหม่กับพวกเราครับ กางเต็นท์กับ AS มาอีกแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็เราไปที่ร่มไม้ชายคลอง น้ำตกวังทองครับ จังหวัดสตูลนะครับ เส้นทางทุกครั้งครับที่เราออกเดินทางฝนก็ตกอีกแล้วนะครับ ต้อนรับการกางเต็นท์ของพวกเรานะครับ แต่พวกเราก็ยังคงไปกันต่อนะครับ จุดหมายของเรานะครับ อยู่ที่น้ำตกวังสายทองนะครับ ก็เดินทางไปสักพักก็ถึงแล้วนะครับ พอไปถึงก็เห็นนะครับ น้ำตกสวยมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็สำรวจพื้นที่กันก่อนนะครับ ว่าเราจะกางเต็นท์กันตรงไหนนะครับ ก็ทางเจ้าของก็บอกว่าให้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นตรงพื้นตรงนี้หรือว่าจะเป็นแนวด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าในความคิดของผมนะครับ ผมว่าลงไปกางกันใกล้ๆน้ำกันเลยดีกว่านะครับ ฟังเสียงน้ำไหลกันทั้งคืนแน่เลยครับ คืนนี้นะครับ ก็ดูแลบรรยากาศดีมากเลยนะครับ มองไปทางแม่น้ำทางน้ำก็น่าเล่นมากเลยทีเดียวนะครับ ใสมากเลยนะครับ ก็กล่าวว่ากางเต็นท์เสร็จแล้วก็คงจะลงไปเล่นกันต่อนะครับ ครับเมื่อได้จุดนะครับเราก็รีบมากางเต็นท์กันก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมืดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอกางเต็นท์เสร็จเราก็จะลงไปเล่นน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นน้ำแล้วอดใจไม่ไหวนะครับ เพราะว่าดูแล้วน้ำมันใสใสมากเลยนะครับ ก็อยากจะลงไปแช่กันสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ รอเวลานี้มานานนะครับ ตอนนี้เราก็รีบกางเต็นท์กันก่อนนะครับ การกางของพวกเราก็ชำนาญแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ อากาศรู้สึกว่าจะร้อนนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยนะครับ อบอ้าว อยากโดดน้ำแล้วนะครับ ครับสำหรับค่าบริการตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เอาเต็นท์มานะครับ ก็ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้านะครับ มีห้องน้ำบริการนะครับ แล้วก็มีพวกขนมพวกเครื่องดื่มบริการให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำแข็งบริการด้วยนะครับ ในจุดจุดนี้นะครับ ก็เราก็กางเต็นท์กันเกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็จุดมุ่งหมายของเราคือจะต้องลงไปเล่นน้ำก่อนอ่านะครับ เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับ วันนี้เมนูของเราก็กำลังคิดนะครับว่าจะเอาเมนูอะไรดีนะครับ แต่ว่าก็คงเอาแบบแค่เมนูง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มจะกางตัว ทาร์ปก่อนนะครับเอากรองทาร์ปขึ้นมานะครับ เพื่อกันน้ำค้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ อากาศ รู้สึกว่าอบอ้าวเหลือเกินนะครับ แต่ว่า คิดว่านะครับน่าจะมีละอองฝนหรือไม่ก็ ฝนลงตกลงมาสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อความชุ่มชื่น สดชื่นของพวกเราในวันนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเต็นท์ของพวกเรานะครับในค่ำคืนนี้ นะครับ ก็เป็นที่เป็นเต็นท์ของ เค ทู นะครับ เป็นเต็นท์ของ เค ทู นอนได้ สี่ถึงห้า คนนะครับ ผู้ใหญ่ สาม เด็กสอง หรือผู้ใหญ่สอง เด็กสาม ก็แล้วแต่นะครับ นอนได้แต่ว่า เพื่อความสะดวกนะครับ เรานอนกันแค่สองคนพอครับ พื้นที่ได้มีที่เก็บของได้ด้วยครับ ตอนนี้เรานั่ง พักกินน้ำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชุด ลงไปเล่นน้ำกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อความสดชื่นของร่างกายนะครับ ทริปนี้เราต้องการมาพักผ่อน นะครับ นอนแช่น้ำ นะครับ อ่า นี่ครับ สดชื่นมากเลยนะครับ เย็นเหลือเกินนะครับ บรรยากาศในยามเย็นในวันนี้นะครับ แช่กันสักชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ ความสดชื่นมันก็คงจะกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็ไปอาบน้ำนะครับ นะเตรียมตัวในการกินมื้อเย็นกันนะครับ มื้อเย็นวันนี้เราก็ มีอาหารทะเลนะครับ ตอน ช่วงเช้าช่วงเที่ยงเนี่ยเราไปกินข้าวแล้วก็ ซื้อ กับข้าวมาบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ มาหาเครื่องดื่มเอาที่นี่นะครับ เขามีบริการนะครับ พวกเครื่องดื่มน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ มีขนมนะครับ ว่าแล้วนะครับ ฝนก็โปรยลงมาแล้วครับ เราต้องรีบเก็บ ของเข้าไปในเต็นท์นะครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็คงจะ เพียงพอไว้แค่นี้นะครับ ฝนตกลงมาแล้วนะครับ ปิดเต็นท์แต่เต็นท์ของเรากันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พักผ่อนกันนะครับ ตื่นมาตอนเช้านะครับ อากาศสดชื่นมากครับ หลัง ฝนตกลงมาเมื่อคืนนะครับ แต่ก็คงตกไม่มากครับ ก็ได้ยินเสียงทั้งฝนเสียงทั้งน้ำทั้งคืนนะครับ เราก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ มาทำกาแฟกินอาหารเช้ากันต่อนะครับ วันนี้เราเตรียม โจ๊กมานะครับ กินแบบง่ายๆครับ มีโจ๊กนะครับ มีไข่ นะครับ แล้วก็ขนม แล้วก็ที่สำคัญคือกาแฟนะครับ แล้วก็จะบดเองนะครับ ต้มเองกินเองนักเลงพอนะครับ ตรงนี้ เราก็ฟังเสียงคลื่น เสียงน้ำไม่ใช่ครับไม่ใช่เสียงคลื่นนะครับ เสียงน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกนะครับ เรากะว่านะครับ กินเสร็จก่อนจะเก็บเต็นท์ต้องเล่นน้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้ เอาให้คุ้มเอาให้สุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะมาพักผ่อนกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับที่นี่ร่มไม้ชายคลองนะครับ ในส่วนของน้ำตกวังสายทองจังหวัดสตูลนะครับ พอเรากินเสร็จนั่งพักผ่อนกันสักครู่นะครับ เราก็เปลี่ยนชุด ลงเล่นน้ำแช่น้ำกันต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรากะว่าจะออกจากตรงนี้นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เล่นน้ำกันสักชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรแต่งตัว แล้วก็เก็บเต็นท์เดินทางกันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องแช่น้ำให้เต็มที่กันก่อนนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ย น้ำมันเย็นมากเลยนะครับ สมแล้วนะครับที่ว่า อยู่ใกล้น้ำตกวังสายทองนะครับ เดินทางมาก็ไกลนะครับ มาเพื่อสิ่งนี้นะครับ แต่ก็คุ้มค่ามากเลยนะครับ เดินทางมาเนี่ย บรรยากาศดีมากเหลือเกิน นะครับ ถ้ามา ช่วงหลังเนี่ยคิดว่าคงจะมาอีกครั้งนะครับ ในตรงนี้ก็ ค่อยดูนะครับว่าจะมีโอกาสจะได้มาอีกไหมนะครับ ก็ เราเล่นน้ำกันก่อนนะครับว่า ไม่มีใครนะครับ ช่วงเช้าๆเราลงเล่นน้ำกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ลืมจะบอกไปนะครับว่าเป็นเส้นทางที่เขา อ่าล่องแก่งด้วยนะครับ มันจะมีหลายๆจุดนะครับ พื้นที่ ที่เขามา เล่นน้ำกันครับ แล้วก็จุดที่พักเนี่ยจะมีบริการในเรื่องของการล่องแก่งให้ด้วยนะครับ แต่พวกเราไม่ล่องแล้วนะครับ เพราะว่าเคยล่องมาแล้วหลายครั้งนะครับ นอนแช่น้ำดีกว่านะครับ เติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะครับ หลังจาก ไม่ได้พักผ่อนมาหลายเดือนนะครับ แล้วก็ ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่ได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่มากเลยนะครับ ก็ หวังว่าได้ชาร์จแบตให้เต็มที่นะครับ กลับไปก็ได้ลุยกันต่อนะครับ ในส่วนของการงานนะครับ ในตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะมานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร่มไม้ ชายคลองได้เลยนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ รถสามารถนำเข้า มาจอดยังจุดบริเวณกลางเต็นท์ได้เลยนะครับ ในส่วนที่ทาง อ่าเจ้าของเขาจะกำหนดให้นะครับ ว่าจอดรถตรงไหนกางเต็นท์ตรงไหนนะครับ แล้วก็ มี ส่วนในส่วนไหนบ้างที่มีบริการนะครับแต่ว่า ในแต่ละพื้นที่นะครับก็มีเจ้าของที่จะคอยดูแลนะครับ ความปลอดภัยให้กับพวกเราตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ยิ่งโซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนที่มีความปลอดภัยมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของ อ่าความ ไม่ปลอดภัยนะครับ รับประกันหายห่วงนะครับ เราก็อาบน้ำเสร็จนะครับ ถึงช่วงเวลาการเก็บเต็นท์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้อากาศจะเริ่มร้อนแล้วเนาะ เก็บเต็นท์ไปพลางนะครับ ไม่ได้บ่นเลยนะครับ แค่เก็บเต็นท์ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ประมาณสักแปดนาทีก็เสร็จ นะครับ ตอนเก็บเนี่ยจะเร็วกว่าตอนกางนะครับ ไม่รู้เป็นไงนะครับ หรือว่ามันร้อนเหลือเกินนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็เป็นทริปที่ รู้สึกว่า สดชื่นนะครับ หายเหนื่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันทริปต่อไป นะครับ กะว่าจะไปที่ เขาพระรัตภูมินะครับ ก็ขอให้ทุกท่านติดตาม พวกเรากันต่อไปนะครับ กางเต็นท์กับ AS นะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับก็ พื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ สะดวกสบายนะครับ ห้องน้ำอาจจะไม่ได้ว่าอยู่ใกล้นะครับ ห้องน้ำอาจจะอยู่ห่างออกไปสักนิดแล้วก็เดินเดินไปนะครับ เข้าห้องน้ำห้องน้ำสะอาด นะครับ เจ้าของก็ใจดีนะครับ สภาพพื้นที่แวดล้อมก็ สะดวกสบายนะครับ ทริปนี้ก็ลากันเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันทริปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ